จะมาดูระหว่างที่ช่วยของปลอม และของจริง มาดูกันว่ามันจะแตกต่างขนาดไหน นะ จะใช้ดีกว่า งัดอันนี้ออกมา อันแรกอันนี้ก่อน จะมาดูเครื่องรางของมันข้างในกัน ส่วน ที่หนึ่ง โอ้วันนี้จะเสียงแหบๆไปดีกว่า ชิ้นส่วนที่สองของของปลอม ชิ้นส่วน ตัวเบบี ชิ้นส่วนไขลาน ของปลอม ชิ้นส่วนไขลานอีกอันหนึ่งก็ของปลอม ไม่รู้ เอ้ยนี่ ประมาณมันก็มีแค่นี้แหละ แค่นี้ ก็ใส่นี่กับเหมือนเดิมก่อนต่อไปของแท้ งัดเลยนะ ต่อไปมาไขดูข้างในกัน แอบไขดูข้างในกัน ถ้าไม่ไขไปก่อนหน้านี้ก็ไขต่อไปเลย ขั้นต่อไป อีกสอง จะได้ดูเครื่องในของ บีบีของจริง อีกสอง ครบแล้ว เรามาเก็บลูกในของกัน ว้าว ต่างจากของปลอมเยอะขึ้นเลย ทำไมชิ้นส่วนของมันเยอะกว่าของปลอม ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน จะเชื่อมกับที่ชูดเลยนะ บอกไม่ได้ อย่างแรกก็คือ ที่ควบคุมที่ชูด หมุนไปได้อย่างนี้เลย ข้างหน้าก็จะอย่างนี้ อันต่อไปก็เป็น แท่งนี้ นี่คือแท่งที่ออกมาจาก นี่ ก็ประกอบแบบนี้ ไม่ใช่พิษ แท่งที่ใส่ตรงนี้ เมื่อประกอบเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นแท่งๆยาวๆออกมาอย่างนี้ เหมือนที่เราเคยเห็นนั่นแหละ ส่วนเครื่องในของเรา มีเครื่องนี้ด้วย ที่ใส่สายชูด ถ้าสมมตินะ คือนี่คือที่ใส่สายชูดใช่ไหม นี่อันนี้ใส่เข้าไป นี่ ปะเนี่ย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นอัน โอ้ ตก ตก นี่ ส่วนอีกอันสุดท้าย ก็คือ เหมือนเยือนต่างดาวเลย เอามาแปะอยู่เล่น น้องก็เหมือนบ้าน แปะอยู่เลย เอาแหละ ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย นั่นแหละ